นี่ค่ะสวัสดีค่ะ เรามาชมตลาดเอ่ออาหารทะเลยามเช้านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆที่ pattaya นะคะ อันนี้ก็เป็นหอย
เอาออก ออกเมื่อวานก็ออกเมื่อวานนั่นนี่แหละ
หอยนะคะ นี่ค่ะก็เป็น
เจ๊ก็ส่งให้แต่เมื่อวานนี้ ร้านวนเลยจ้ะ เจ๊ส่งเจ๊ส่งไปเมื่อวานนี่ ป้าถ่ายเป็นอะ
นี่เป็นปูนะคะนี่ค่ะ
ตอนนี้ให้นางวานมาไม่ได้ถ่าย
อืมอุ๊ยตัวอะไร
สองโลหนูคัดเลยเนาะ อันนี้สามร้อยคนละเจ้ากัน
อืม
คัดใหญ่เลยเนาะเอาไปเลยสองโล
นี่ค่ะปู
เน้นตัวผู้ตัวเมียไหมหรือว่า
ขอแน่นๆอ่ะ
แน่นทุกตัวของป้าถ้าปูนี่ไปแยกขาย
วันนี้มีบาร์ไหม
ไม่มีเลยวันนี้
นี่ค่ะ
นี่ตัวเมีย
บรรยากาศที่นี่นะคะสวยมากเลย
ถูกไหมคะโลสองร้อยนั้นเอาไหมหนู
นั้นสองร้อยค่ะ
ว้าวใช่เลยนี่ก็เป็นปูนะคะปูปูปู
คนละเจ้า นี่ไปฝากขายของเจ้านี้เขา
ได้ค่ะว้าวเจอหนุ่มหล่อนะคะ
สองโล
วันนี้มาทำชอบไหมคะ ชอบอือฮึฮะ
ชอบชอบ ชอบอันนี้
เอา erzähl หน่อย
Hm.
Erzähl หน่อย
Hm?
Hier ist was.
Was? Frisch, frischer Fischmarkt.
อืม Fische
Frischer geht kein Fisch.
Fische Fische Fisch
<laughs>
Gibt nur ปูเนาะ
Frisch, aber frischer geht nicht.
เออ Frische geht nichtนะ
ผักโลกแน่อีกแล้ว
Ganz frisch aus dem Wasser.
เหรอ
Fische frisch
อ่ากินรังนกบำรุงผักเนาะ
<laughs>
Hm.
นี่ค่ะบรรยากาศ
แต่ลุงแกรับจ้างนึ่งโลละห้าสิบเอาน้ำจิ้ม
อือฮึ
นึ่งเลยไหม
หวานจ้านี่ค่ะปูจ้าอันนั้นโลสองร้อย อันนี้โลสามร้อยห้าสิบจ้ะ
นี้สองร้อยสี่สิบ
สวยนะ ดูได้จ้าหอยหวานทานได้เลยค่ะร้อยเดียวสุกแล้วจ้ะมีน้ำจิ้มจ้ะถูกไหมคะพร้อมทานเลยจ้ะ
คนละอันกันได้ไหมเจ้าคนละเจ้ากันเนาะ
อันนี้กุ้งโลหกเอ่อโล
ไม่มี นี่สองร้อยห้าสิบนะ อันนี้เอาจ้ะจ้ะไม่มีจ้ะสองร้อยห้าสิบไม่มีเอาไม่
<laughs>
เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
哦，龙利，龙利啊，哦，
มึงตายเมื่อกี้นะปลดออกจากอวน
这个是啊，这个是
我吃过这个，
啊，
就是
总理
ตายแล้วมึง
把那个皮扒掉就可以
也也不基本上不会
对，
เลี้ยงเดี๋ยวมาเหมาปูหนูนะ
我是直接煮着吃的。
นะเลี้ยงเลี้ยงมาทางนี้เลยนะ
这就红烧，
นี่ค่ะ เอาบรรยากาศ ตลาดสด ตลาดอาหารทะเลมาฝากนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย